สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิวกล้อง RX100 Mark V อีกแล้วนะ มารีวิววิธีการถ่ายโหมด Super Slow นะ คือปกติกล้องอื่นๆเนี่ยอาจจะมีโหมด Slow อยู่แล้ว แต่ว่าตัว RX100 Mark V เนี่ยไฮไลท์ของเขาเลยคือการ slow มากๆเลยค่ะ เป็นแบบ Super Slow เลย รีวิวแบบจับมือทำเลยละกันมาถึงนะคะ ก็กดปุ่ม on ก่อนค่ะ เข้าไปที่เมนูค่ะ เลือกไปที่เบอร์ 2 ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ค่ะ HFR setting นะคะ ก็เลื่อนลงมาเลย กดเข้าไปค่ะ ทีนี้ก็ดูตรงนี้นะคะ บรรทัดที่ 2 ค่ะ frame rate ก็ในนี้นะจะมีให้เลือก 250 500 1000 ก็คือจะให้ดูนะคะว่า 500 เนี่ยมีความ slow 10 เท่าของปกตินะ ส่วน 1,000 เนี่ยก็ slow ไปเลย 20 เท่า เราก็เลือก 1,000 ค่ะ ทีนี้ก็มาตรงฟังก์ชันข้างบนนะคะ ให้เลื่อนไปที่ HFR HFR นะคะ ก็ย่อมาจาก High Frame Rate นั่นเอง พอเข้ามาในโหมดนี้ปุ๊บ ก็ให้กดปุ่มตรงกลางก่อนนะคะ มันจะขึ้น Start Recording with Movie Button ค่ะ พอขึ้นสีเขียว Standby เรียบร้อยเนี่ย ก็ให้ไปที่วิวที่เราอยากถ่ายเลย แล้วก็กดปุ่ม Record ค่ะ ซึ่งมันจะขึ้น Buffering แล้วมันก็จะ Record จะต้องใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะ เพื่อที่ให้กล้องเนี่ยประมวลผลค่ะ ก็คือโหมดนี้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยกดถ่ายแค่ 3 วินาทีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยจะ buffer แล้วก็ยืดไฟล์ออกมาค่ะ อันนี้แนะนำนิดนึงนะว่าบางทีเราเห็นวิวเนี่ยแล้วเราถ่ายไปอาจจะเป็นวิวที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนช้านะทำให้พอ buffer ออกมาแล้วเนี่ยภาพมันไม่ค่อย slow ค่ะ ให้เลือกวัตถุหรือว่าวิวที่มีการเคลื่อนที่เยอะๆ อย่างเช่นเมื่อกี้บอยก็ลองเอาลงไปถ่ายน้ำดูข้างล่างเป็นน้ำพุนะ ซึ่งน้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วใช่ไหมพอถ่ายน้ำพุปุ๊บแล้วเรามาดึง slow เนี่ยจะแบบเห็นหยดน้ำเป็นเม็ดแบบสวยมากเลยค่ะ
Handwritten letter, oh, that's fading art. It says, to my dearest, as I write this today, the words are hard to flow, but you ought to know. Out of sight, and people are like shiny eyes.
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายแบบลองเปรียบเทียบให้ดูค่ะ อันนี้ถ่ายด้วยโหมด auto นะคะ เป็นวิดีโอธรรมดาไม่ได้ดึง slow
It breaks my heart at night. So I write you back, my dearest. The words are hard to flow. You ought to know that I still love you.
Across the floor like a ghost in our house.
ค่ะโหมดนี้นะคะก็เป็นโหมดที่สนุกมากๆนะแล้วก็เป็นโหมดที่เป็นไฮไลท์ของกล้องตัวนี้เลย แต่มีข้อแนะนำนิดนึงว่าถ้าเกิดจะถ่ายอะไรเนี่ยให้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนคือ เตรียมให้พร้อมว่าจะถ่ายอะไร เตรียมแบตหรือ power bank นะคะหรือที่ชาร์จเนี่ยให้พร้อม เพราะว่าโหมดเนี้ยกินศักยภาพของกล้องกินพลังงานของกล้องค่อนข้างมากค่ะ คือพอถ่ายเสร็จเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ากล้องเนี่ยอุ่นๆ แล้วก็แบบแบตเนี่ยจะลดลงเร็วมากค่ะ ก็ยังไงก็เตรียมแบตให้พร้อมกันแล้วกันค่ะ แล้วก็ขอให้สนุกกับการถ่าย super slow ค่ะ
ครับ